สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับคลิปนี้ก็มาดูรถเสียเบียร์ทำไมท่อมันดัง ผิดปกติแท้ ดังกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา อู้ เละทั้งกลอง
เป่า
มอมกับตะเละบื้น
เอามาพูด
<laughs> แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร
ไม่เป็นไรหรอก
มอมกับตะเละบื้น แปลว่าอะไรเดี๋ยวดูท่อก่อน
ก็เดิมครับ
ท่อเดิม อ่ะเอ้าเปิดนี่ไม่ได้
ข้างข้างนี้เปิดเลยไม่ได้ปิดเลยยกยกยก
หืม ไงก็เปิดนั่นแหละวะเออ เอาเปิดด้วยเปิดฝากระโปรงด้วย
เดิมเดิม
นะ ก็อยากเปิดดูว่าท่อทำไมท่อมันดังเลย ให้ท่อพักอยู่ไหนไม่เห็นมี
ไม่มีครับ
ไม่มีนี่ อ้าวใครกดอะไร ยะ
คันนี้ไม่ดังวะช็อตตรงไหนวะ
ช่วยนิพนธ์ โอ้ย
ดัง
<laughs> โอ้ตกใจหมดเลย นี่ครับไม่มีท่อพักนะมันถึงดังถ้าใส่ท่อพักมันจะดังแบบนี้ไหม
ดัง ดังน่าจะไม่เปลี่ยนเอาแต่ไม่เอาพักตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นพักตรงตัวตรงนี้
อ๋อจะเปลี่ยนพักตรงนี้นะแต่มันสั้นเด็ดเนาะท่อนั้น
ใช่ ใช่ก็ทำให้มันสั้นกว่าเดิมไง
กี่พัน
ไปต่อ
แปดร้อยนะ
เอาไปแก้ได้รอบนึง
ฮะ
เอาไปแก้มา
อันนี้ใส่ห้าศูนย์อยู่บ้านไปหน่อย
มันปิดปิดไม่ได้นะมันชน
ฮะ
มันปิดไม่ได้มันชนแต่ก่อนมันสั้นไงแล้วไปต่อออกมา
อ๋อ ใครทำ
เอาไปให้ร้านเขาแก้
อันนี้ต้องตัดเลยนะโหดเลยฮะ ฮะ
ออกหนีบออกนิดเดียวเหอะ
นี่บอก โอ้เสียของหมดเลยเนี่ย
ไม่กี่ร้อยมันลงเลยเพ่
เฮ้ยอันนี้ทำไมมันสนิมขึ้นเร็วเลย
ไหน
เนี่ยตรงเนี้ย
น้ำ
ของพี่ไม่มีสนิมนะ
ล้างบ่อยล้างแล้วแบบน้ำมันขังอ่ะ
เออ อ่ะ
ไม่มีอะไรดูนะครับ
นี่ระบบปั๊มลมเขาเนี่ย
อยากโรคเลย
รถเรืออะไรเนี่ยบ้านเนี่ย
บ้าบ้า
นี่มาดูที่เด็ดผานเขา เขตนี้ก็ใช้แต่ผานห้านะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมชอบใช้แต่ผานห้า มันไถเข้าดีมั้งเนาะ
ห่างกันนิดเดียวแหละ
เนาะ แต่ขี้ไถมันใหญ่
แต่แต่ว่ามันไถฟางสบายเลยไถยาก
นี่มันสู้มันสู้ไงมันมันห่างกัน พันห้า ต่อเจริญยนต์ต่อหรือตีวะ
ตี
อันนี้มันเขียนต่อเจริญยนต์
ก็ชื่อเขาไงแต่เขาไม่มีเขาใช้ตัวย่อแบบนี้ไง
อ๋อ
มันแล้วแต่สำนัก
นี่ ถ้าเติมสระอีกับ
เติมแค่สัตว์เอก็จบแล้ว
เออไม่จัดตะบาก็เสร็จแล้ว สามหมื่นผ่านนี่
สามหมื่นกว่า
สามหมื่นเท่าไร
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง นะแค่นี้ก็น่าใช้แล้วเนาะ
แต่มันไม่สวย
มันไม่สวยยังไงไม่สวยไม่รู้ว่าให้จะไถเข้าอ่ะ
เออ อันนี้โย พูดแบบนี้ใช้ได้พูดอย่างนี้ใช้ได้ฮะ
อันนี้กี่ชั่วโมงนะรถนี้
พันหกยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลย
ไม่ตอนตอนเปลี่ยนครั้งล่าสุดตอนไหน
ก็พันสี่พันใช่ไหมวะ
โอ้
ใช่ไหม
พันสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่พันพันนั้นพันสองเปลี่ยนตอนนั้นพันสอง
รถใช้สองร้อยชั่วโมงเอง เออมัน
นี่ก็ต้องไปเปลี่ยนอีกแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนแล้วแต่พี่
แต่แต่งวันนี้จะไม่เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกจะเราเปลี่ยนไปไปเปลี่ยนที่สองพันเลยจะเปลี่ยนแค่ชุดกรองน้ำมันเครื่องแล้วก็กรองน้ำมันไฮดรอลิกแค่นั้นพอ
อืมแค่นั้นเลย
ไม่มีงบครับ
อ่ะนายเราเปิดไอ้ที่ว่าดู
ไอ้ตัวนี้นะ
อืม มันจะรั่วอีกไหม
ไม่รู้อ่ะให้เดาให้เดาน่าจะยังรั่วมั้ง
ฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน
มันรั่วเลยพี่หมู
มันเคยรั่วครั้งหนึ่งเอ้ยไม่ใช่มันเคยรั่วหรอกมันมันรั่วเออ
มันรั่วแล้วไม่ต้องเคยมันรั่วแล้ว
เอาไปแก้มาแก้คานหน้าไม่รู้แก้ตรงจุดหรือเปล่า
ผมก็ไม่รู้นะครับ
เขาว่าบูทคานหน้ามันหลวม
เฮ้ย นี่
ก็ยังรั่ว
ก็ยังมีอยู่นิดหน่อย มันซึมออกในเวลาเราทำงานอ่ะ
แต่ พี่ว่าน้ำมันเครื่องนะตัวนี้นะ
ดมดูดิเหนียวได้
น้ำมันเครื่อง
สรุปคือ สรุปอยากรู้มันคืออะไรนะครับในคอมเมนต์ด้วยนะ
สิ้นสิ้นข้อหลังนี่แหละ
อยากรู้อ่ะ
มันเป็นน้ำมันเครื่องเนี่ย กลิ่นน้ำมันเครื่องชัดๆ
ถ้ามันไฮดรอลิกมันมันไม่มันไม่แบบนี้หรอก
อืม
ว่าไหม
มันเป็นน้ำมันเครื่อง อ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ทำดูรถเสียเบียร์ท่อดังๆอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ไม่ดังครับ แต่ แต่ว่ามันไม่นั่นเลยพี่หมู
ไม่อะไร
มันไม่มันไม่มันไม่ออกเลย